ฉันว่าเรื่องมันใหญ่มากเลยแหละ แกน่าจะอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ตรงนั้นที่แกยืนน่ะ แกน่าจะยืนไม่ได้แล้วล่ะมอลลี่ แกรู้ตัวไหม
โอ้ โอ้ไม่มันมันแค่เรื่องชนคนเองไม่ใช่หรอ
แกใช้คำว่าแค่เหรอ มอลลี่
ผมไม่รู้อ่ะผมขอโทษครับ
แกไม่ต้องขอโทษหรอก ถ้าแกไม่ได้รู้สึกผิดอะไรอ่ะ แกเดินออกมาข้างหน้าดิ
ครับใช่เหรอไม่ใช่หรอกมั้งเอาใช่เอาเฮียรีบๆขึ้นมากันได้แล้วไปชุบมัน
เจมเป็นไร
เป็นลมแดดครับบอส
มันล้อชื่อแม่กันแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทครับ
อยู่กันแค่นี้อะครับวันเนี้ย
จะประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
พี่ปินไนท์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้บอสมีเรื่องจะบอกทุกคน บอสจะปลดตำแหน่งชี้จากมือซ้ายนะคะ
เลื่อน
ปลด ปลด ใช้คำว่าปลดออก
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้
ครับวัด
ให้น่าสงสารที่สุดดิ
โอ้ my god ฉันจะนอนตรง
เสียงหูแตก
โอ้ยโอ้ย
ไหน
หูกูแตก
โอ้ยไปเบาหน่อย
เอาก็บอกเอาให้น่าสงสารที่สุดอะ
ทำไมเสียงวันนี้ดังจังอะ
เราขอโทษได้ไหมนะ
มีเอเนจีอะบอส
เอาให้มันดราม่าที่สุดบอสเอาให้มันดราม่าที่สุด
ก็จะเอาแกออกจากมือซ้ายนะ โอเคไหม
ได้ครับ
มอลลี่แกไปทำอะไรมา
ผมอีกแล้วเหรอ
บอสต้องเอาจริงละถึงมันจะเป็นน้องบอสก็เถอะบอสต้องเอามาจริงๆบอสต้องพูดไปเลย
ถามว่าไปทำอะไรมา
ขับรถชนคนที่ทางม้าลายครับ
แล้วไงต่อ
ผมไม่รู้อ่ะวันแล้วผมก็ลงไปขอกล่องซ่อมเขาครับ
มึงขับรถชนเขาแล้วมึงไปของกล่องซ่อมเขาเนี่ยนะ
ใช่ครับผมบอกว่าไฟมันเขียวแต่ผมไม่รู้ว่าเขาใหญ่มาจากไหนหรือเปล่าเลยบอสถึงรู้
ก็ไม่แน่หรอก เส้นสายในเมืองมันเยอะอะ แกทำอะไรฉันก็ต้องรู้
ครับ
ฉันว่าเรื่องมันใหญ่มากเลยแหละ แกน่าจะอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ตรงนั้นที่แกยืนอะ แกน่าจะยืนไม่ได้แล้วล่ะมอลลี่ แกรู้ตัวไหม
โอ้ โอ้ไม่มันมันแค่เรื่องชนคนเองไม่ใช่หรอ
แกใช้คำว่าแค่เหรอ มอลลี่
ผมไม่รู้อ่ะผมขอโทษครับ
แกไม่ต้องขอโทษหรอก ถ้าแกไม่ได้รู้สึกผิดอะไรอะ แกเดินออกมาข้างหน้าดิ
ครับ
แกคิดว่าต่อจากนี้แกจะใช้ชีวิตยังไงวะ ถ้าแกไม่ได้ยืนอยู่ในแถวนั้นอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมจะใช้ชีวิตไงอ่ะตั้งตั้งแต่ผมมาอยู่ผมก็มีแค่ Haram อ่ะมาอยู่ที่ประเทศเนี้ย
อืม ทุกคนประกาศเลยนะ ต่อจากนี้มอลลี่จะไม่ต้องยืนอยู่แถวนั้นแล้ว เพราะมันยืนไม่ได้แล้วแหละ เพราะมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้ว แต่แกจะเปลี่ยนที่ยืนไปยืนฝั่งซ้ายมือฉัน
ยาฮู
อ่าวันนี้ที่รอคอย
โอ้แล้วไม่น่าตั้งเลยเหี้ยจริง
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ แกไม่ชนให้ตายไปเลยวะ จะได้ไม่มีปัญญามาฟ้องคนอื่น จ จบ
สรุป
ไม่รู้
บอสรู้เรื่องนี้จริงเหรอ
ไม่รู้ไอ้มอลลี่มันเล่า
เท่ากับว่ามอลลี่สารภาพเองแล้วมอลลี่ทุเรศมากเลยนะการที่เราแบบว่าแบบไปไปเรียกร้องกล่องซ่อมจากเขาอะ
เออ
ไม่ตายก็ดีแล้วนั่นเนาะ
แกรอคอยวันนี้มานานแล้วเหรอ
ใช่
ทำไม
ตั้งแต่เจะจะปลด
บอสครับ
แล้วเขาอะ
บอสบอสบอสออธิบายตำแหน่งหนูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าไอ้ชี้ทำเหี้ยอะไรผิดทำไมโดนปลดมือซ้าย
ชี้โดนปลดไปอยู่การคลังนะคะ แล้วก็เป็นเลขาบอสเต็มตัวแล้ว เพราะว่าชีต้องดูหลังบ้านของพวกเรา ดูคอยพวกซัพพลายเออร์ของแก๊ง แล้วก็เรื่องเงินในกระเป๋าของบอส แล้วก็เงินแก๊งทุกอย่างต้องเป็นที่ชี เพราะว่าบอสรู้ละรู้สึกว่าหน้าที่ตรงนี้น่าจะไม่เหมาะกับชีชีมันรั่ว มันคุมทุกคนไม่ได้หรอก เอาจริง แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบากด้วยลำบากใจด้วย ชีน่าจะเหมาะกับหน้าที่ตรงนี้มากกว่า
ไฟรับ
แล้วแล้วผมไม่รั่วเหรอครับ
ก็ก็รั่วแกก็ยังมันยังดีที่แกแบบ
ไม่ไง
ที่ฉันชอบแกอย่างหนึ่งคือแกอะอยู่กับฉันตลอด แล้วก็ไปไหนก็ไปกับฉันตลอด แกไม่เคยทิ้งฉัน ถึงเวลาแกส่งให้ฉันเข้าผับแล้วแกก็ค่อยไปนอนอะไรเงี้ยคือฉันเข้าใจแกนะ
โอเคครับ
ก็รักษาตรงนี้ไว้อะมอลลี่ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ หน้าที่ของแกก็อยู่กับฉันเคียงข้างฉัน เวลาตอน war ก็อาจจะเป็นกัปตันก็จะมีวินเทอร์มอลลี่นะคะสองคนที่ดูเรื่องการ fight การ war แต่ถ้าเกิดว่าเสนอความคิดเห็นช่วงจังหวะที่วินเทอร์หรือมอลลี่ขอความเสนอแบบเสนอความคิดเห็นอะไรเงี้ย พวกเราก็ช่วยกันได้ทุกคนเลยจะได้ช่วยแบบคุยกันได้อะไรเงี้ยให้ให้ fight มันชนะ โอเคนะครับ
นึกว่าจะโดนถอดสูทแล้ว
ทุกคน <laughs>
บอสมึงคงไม่เอามึงถอดสูทเพราะว่ามึงไปชนเขาแล้วขอกล่องซ่อมเขาหรอก
มันไม่รู้อ่ะเขาเส้นใหญ่หรือเปล่าอ่ะ
จะยืนไหม
ยืนครับ ยืน
แต่วันนี้บอลลี่ต้องโดนปรับนะคะบอส
<laughs> ทำไมอ่ะ
ใส่กางเกงผิดสี
ใช่เหรอ
ได้ไง นี่ไง ก็เป็นมือซ้ายแล้วแต่ไม่ใส่กางเกงดำก็เท่ากับว่าผิดสี
อืม
อืมห้าหมื่น
ฟังนะไอ้มอลลี่มันเพิ่งยืนอยู่ในแถวเมื่อกี้แม่มันไม่ได้มีร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างๆนี้นี่
มันเพิ่งมาเมื่อกี้
ข้างหลังอะขับรถไปก็ถึง
นู่นอ่ะ ผมจะเอาคนนู่นไปด้วยอ่ะ
คนไหน
นั่นอ่ะใส่กางเกงสีขาวเหมือนกันไอ้มอลลี่ไม่ไปคนเดียวด้วย
อ๋อห้าหมื่นโอเคบันนี่โดนห้าหมื่นเด้อ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ เข้ามา
ก็ดีครับ มีความสุขแล้วก็อบอุ่นดีครับ
ตอบมันอยู่ในครอบครัวเลย
เออ แล้ววันนี้มีอะไรไหมชิ
นี้ไม่มีอะไรค่ะ เมื่อวานก็เลยแบบว่าไม่มีคนซ้อมแล้วก็ซ้อมไม่ได้ด้วยบอสควักอาวุธไม่ค่อยจะออก ก็เลยให้ไปพักฟาร์มกัน ก็มีอยู่แค่นี้
แล้วก็
ก็เรื่องของชิลลี่ถูกไหม
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของเอ่อออดี้ด้วยครับ กับโคบี้
อืมเล่ามา
โคบี้กับออดี้เหมือนมีข่าวหลุดมาว่าเหมือนจะออกแก๊งหลายรอบแล้วแต่ไม่ไม่ออกสักทีหนึ่งเหมือนไปพูดกับคนในแก๊งอะค่ะว่าอยากจะออกอยากจะออก แต่ก็ไม่ออกสักทีหนึ่งอะครับส่วนชิลลี่ก็เรื่องการ war การ fight อะครับตอนที่ เล่นอยู่วันที่ซ้อมกันนะครับเขาไม่ชุบใครเลยถึงแม้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ตามแต่ไม่ชุบไม่อะไรเลยแล้วเขาก็ใช้คำพูดที่ว่าต่อยอย่างเดียวอ่ะเขาไม่เคยเล่นชุบใครอ่ะก็เลยไม่ชุบ
อ๋อผู้ชายสไตล์แบบแบด
อย่า
สไตล์แบบ boxing อะไรเงี้ยบอสสวัสดีครับสุดหล่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่เขาเขาทีมเขาเล่นทีมแบบทีมต่อยมาครับแบบนั้น
ไม่ฟังฟังกูก็มาทีมต่อยมันมันควรปรับตัวเข้ากับสภาพเว้ย
ถ้าคิดว่าจะเล่นทีมต่อย
ต่อยอย่างเงี้ย
ถ้าจะอยู่ทีมต่อยก็คือ boxing ค่ะแนะนำ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็แอคต้าออกแก๊งนะคะบอส
อือหือ
โอเคครับ
เหตุผล
เหตุผลเพราะว่าเขาบอกว่าเขาติดงาน โอ ซี แล้วก็เขาก็จะพักตัวเอ็กต้าด้วยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ก็อัปเดต story ประเทศก็สลับจบกับ Frontier แล้วนะครับสลับแล้วก็สลับยุบแล้ว
อืมอันนี้สำนักงานข่าวจากวินเทอร์
ครับผม
ทำไมถึงยุบอ่ะเขาเพิ่งมี story ล่าสุดไม่ใช่
เขาเขามีปัญหากับนายกมั้งครับ
ไม่ได้รับความเป็นกลางครับ
ใช่ไม่ได้รับความเป็นกลางเขาเลยออกค่ะเอ้ยเลยยุบแก๊งค่ะเห็นอาร์ตบอกว่าจะขอมาอยู่แก๊งครับ
ก็รอคุยอีกทีครับ
ตารางงานมีแค่นี้ครับรายงานโบดแล้ว
โอเคขอบคุณครับพี่คนในแก๊งมีอะไรจะเล่าให้บอสฟังไหมครับเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นบางทีการที่มีคนอยู่เยอะๆบางทีบอสก็ดูแลไม่ทั่วถึงบางคนก็น้อยใจเข้าไม่ถึงตัวบางคนก็ไม่เข้าใจในตัวบอสอาจจะคิดว่าเข้าถึงยากจริงๆไม่หรอกมันมันวุ่นๆอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่ถ้ามีอะไรตรงไหนก็พูดกันนะคุยกันโซล่าไม่พูดเลยวันนี้
ค่ะครับบอส
โซล่า
ครับครับ
โซล่าเป็นผู้ช่วยโมชินะครับเรื่องการคลังครับแล้วก็ของในแก๊งเป็นที่ปรึกษาของโมชิได้เลยเต็มที่เราจะได้มีหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มี passion ในการทำนู่นทำนี่ด้วยดีกว่าไหม
ดีครับบอสขอบคุณครับ
ครับเราไม่ต้องน้อยใจเราทำอะไรบอสเห็นบอสรู้
ครับบอส
อือหือ
มันมันก็ดีแล้วแหละใช่
ทิเบอร์เจเจจิ
พวกเองสองคนโดนแน่
ขยับมาข้างหน้าดิมาหาบอสนี่
เรียกหมอดิ
โอ้พวกมึงกันจริงจังแน่มึงคอยดูมึงเตรียมตัวเด้งแน่
อุ้ยใจไม่ค่อยดีอาช่วยลูกด้วย
รู้ใช่ป่ะว่าแก๊งคนอยากเข้าแก๊งเยอะอะ
ครับ
รู้ใช่ป่ะว่าการแข่งขันมันสูง
เออรู้ครับ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าหน้าที่ของตัวเองควรทำอะไรบ้าง
รู้ครับ
ถ้าต่อจากนี้ไปบอสเรียกจะอยู่กับบอสไหมจะมาไหม
มาครับ
มาครับ
อยู่กับบอสได้ตลอด
ใช่ครับ
บอสต้องการ
บอสไปไหน
ไปด้วย
ไปด้วยครับ
บอสเข้าห้องน้ำ
เข้าด้วย
มึงต้องรอหน้าห้องน้ำ
ยืนอยู่หน้าห้องน้ำครับ
อ๋อครับ
เล่นลบนะคะ
ไม่ไม่มันอาจจะคิดว่าเข้าไปรอหน้าประตูหรือเปล่า
ลดลบ
ใช่ครับเข้าเข้าเข้าไปรอบอส
ลดลบลดลบรู้ป่ะว่าตัวเองกำลังจะเจอชะตากรรมอะไรอะ ทู เจ
ชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงครับ
ไม่ทราบครับ
ทำไมรู้สึกคุ้นๆคำนี้จังเลย
ใช่กูก็คุ้นคำนี้แหละ
เพราะว่าข้าคือ
ชะตกรมที่ไม่อาจเลี่ยง
เพราะว่าข้าคือเจ
ต่อจากนี้ไปในค่ำคืนที่ฟ้าร้องมันคงเหงา มึงจะไม่เบรกอะไรกูเลยหรือ
ต่อครับต่อครับ
มือมืออย่าเร่งดิเชี่ยมันก็โดนหรอก
เออเร่งเหรอเร่งเหรอ
เออ
เจ
มึงรีบเหรอมึงใจร้อนเหรอมึงไม่ฟังกูเหรอ
เออ เออเออไม่ฟังบอสเหรอ เด้งนะเด้งนะ
ขอโทษครับ
ต่อจากนี้ฉันจะให้แกขึ้นมาเป็นห้าคนหลักของฮาเลม ไปไม่ลามาไม่บอกลาลาไม่บอกอะไรเลย หายไปอยู่ๆก็หายไปไม่บอกบอส มีอะไรไม่บอกบอส ตำแหน่งพร้อมหลุดได้ตลอดเวลาถ้าแกไม่รักษาหน้าที่ตรงนี้ให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีมือ การซ้อม เวลาซ้อมต้องซ้อมให้ครบ สิบสอง คนแล้ว ห้า ตัวหลักต้องอยู่ตลอด เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ
วัดวัดครับ
ครับอาจารย์
ขออนุญาตรับโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เจ๊ สามหกศูนย์
ขออนุญาตนะคะ
บอสครับ
ครับ
มีคนจะเข้าแก๊งอะครับ แล้วเขาถามว่าแก๊งเต็มยัง
ไม่เต็มครับรับเรื่อยๆ
พี่อาร์ตครับ
อ่าเอามาคุยที่นี่ก็ได้ครับ
ได้ครับ
บอกให้มันลาสิบนาทีมาไม่ถึงก็
เดี๋ยวสัมภาษณ์ที่นี่เลย
ผมโดนไออาร์ตด่าแม่วันนี้
เดี๋ยวให้มอลลี่สัมภาษณ์ด้วย
ได้เลยกูจะเอา
จัดไป
เข้มๆเลย
เซนับ
อย่าลืมมาด่าแม่มึงด้วยเพื่อน
ใช่มันด่าแม่กู
ด่าแม่มือซ้ายเหรอว้ายแย่จัง
รักษาตรงนี้ไว้ให้ดีนะ หน้าที่ตรงนี้บอสให้เราแล้วนะสองคน
ครับ
ทราบครับ
ไม่ใช่ว่าบอสจะให้ใครง่ายๆนะไอ้พวกตำแหน่งอะไรเนี่ย พยายามที่จะมีตำแหน่งให้ทุกๆคนมันจะได้มี passion ในการอยู่ด้วยกัน ตอนนี้บอสกำลังหาคนที่ยืน สิบห้า ตัวหลักเต็มๆ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย ส่วนผู้หญิงถ้ารู้ว่าฝีมืออ่อนกว่าคนอื่น หรือว่าฝีมืออาจจะเทียบคนอื่นไม่ได้ก็ให้สู้นะคะ ตั้งใจเอานะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายจะได้ใส่อย่างเดียวสูทผู้หญิงก็ใส่ได้เหมือนกัน สิบห้า คน อยากให้เข้าใจตรงนี้ ใครอยู่ตำแหน่งไหนหรืออะไรไม่ต้องน้อยใจทุกตำแหน่งสามารถโยกย้ายได้ตลอดถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษามันไว้ มันไม่ใช่แค่แก๊งแล้วตอนเนี้ยมันคือหน้าที่การงานของพวกคุณข้างนอกด้วยทำดีมีคนเห็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าแบบทำไปก็ไม่มีใครเห็นหรอก มันเห็นหมดละค่ะ มันส่งผลทั้งต่อหน้าและลับหลังแหละทุกอย่างเลย ทุกคนมีใครอยากจะคัดค้านอะไรไหมคะ ในตำแหน่งที่บอสตั้งขึ้นมาวันนี้
ไม่มีครับ
ตอบอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่มีครับ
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 ฮอนคูอะ
น่าจะหมื่นนะครับบอสผมว่า
ถูพูดไปตั้งนาน
ครับ ครับ
ได้ฟังปะเนี่ย
ฟังฟังครับ
เอ้า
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 โทษครับ
ถ้ามันได้ต่อยกูอ่ะ
ผม
เกิดได้ยัง
ผมดันพื้นอยู่แป๊บนึงครับ
ลี่จังหวะนี้ต้องมาแล้วปะ
ใช่ครับ ฮะ ไอ้มารีอีกแล้วเหรอ
จะเข้าฮาเลมใช่ไหม
ใช่ครับว่าจะมาอยู่กับพวกไอวายูอยู่พวกเพื่อนฮะ
ครับ อ่ะมอลลี่
อืม มีอาวุธแล้วน่าจะรู้แล้วล่ะ มองอนาคตตัวเองอีกห้าปีไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ห้าปีเหรอ ยังไม่แน่ใจครับผม
เอาผมก็เข้าแก๊งก็ทำตัวดีๆนะครับ อย่าด่าแม่คนในแก๊งนะ ก็ห้ามล้อเพื่อนว่าสลิมด้วยนะครับ ก็นิสัยอื่นๆน่าจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ไนท์รู้หรือยัง บอกนิสัยส่วนตัวให้หัวหน้าแก๊งรู้หน่อยก็ได้ครับ
ก็อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึง แต่ก็ควบคุมอารมณ์อยู่ครับ ถ้าพูดอะไรไปแล้วคนอื่นไม่ค่อยฟังอย่างเงี้ยคือผมร้อนอยู่แล้วอะคือเล่นกันไม่ค่อยรู้เรื่องเงี้ย ส่วนตัวผมนะ
มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ไนท์
ฉันต้องถามแก
เอ่อผมไม่มีแล้วครับ ผมว่ารู้รู้จักเขาพอตัวอยู่ครับ
ครับผมแล้วผมก็จะเสริมหน่อยนะ ผมไม่ใช่สลิมนะครับผม
โอเคครับ
เป็นครับไม่เห็นโพสต์รักไม่พูดดีกว่า
วินเทอร์สัมภาษณ์
โอ้ย
ต่อ
นะครับเดี๋ยวก็จะเหลือเรื่องของในแก๊งนะครับ สามารถเบิกได้เนาะแต่ว่าก็อยากให้กำหนดวันส่งด้วยก็จะดีมาก แล้วก็เรื่องกฎในแก๊งมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งสมมติเราเบิกไปอย่างเงี้ยนะครับเราออกแก๊งปุ๊บแบบเหมือนกิ๊กของแก๊งไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีสัญญาจบโลนะครับ
ครับผม
คุณอาร์ตรบกวนเวลาคุยหันหน้ามาด้วยครับ โอเคครับงั้น
แล้วก็จะมีเรื่องส่งของนะครับ ก็น่าจะรอรอบหน้านะครับ ที่จะได้ส่งครับผม
โอเคครับ
ก็จะประมาณนี้แหละครับกฎหลัก
อธิบายเรื่องกฎแก๊งเยอะๆครับ ให้เขาเข้าใจเขาอาจจะไม่เข้าใจ
อ่าครับๆ แล้วก็เรื่องยูนิฟอร์มนะครับ ก็จะใส่เป็นกางเกงสีน้ำเงินนะครับ กางเกงสีขาวก็จะเป็นเพาะของบอสนะครับ สีดำก็มือซ้ายมือขวานะครับผม
โอเคครับ
จะแยกเป็นอย่างนี้เพราะว่าจะได้เป็นระเบียบกัน จุดรวมของเราก็จะเป็นที่ห้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนมากรวมทุกสองทุ่มของทุกวันครับผม
ครับผม
เรื่อง story ตอนนี้ก็ยังไม่น่ามีนะครับ ก็อยากให้ฟาร์มกันไปก่อน อันนี้บอกทุกคนด้วยนะครับ
แล้วก็นัดนัดเวลาไหนก็มาให้ตรงเวลา
ใช่ครับ ใช่อ่านเข้าดิสมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ แล้วก็อยากให้ on อันนี้สะดวก on ดิสไว้ตลอดไหมครับ เวลาอยู่ในประเทศ
ออนตลอดครับผม
ได้ครับ อยากให้เป็น on ดิสแก๊งนะครับ อยากให้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าส่วนมากก็จะแก๊งจะอยู่ด้วยกันเวลานี้ประมาณหลังทุ่มหนึ่งครับ ถึงประมาณตีสองครับผม
ได้
เยี่ยมไปเลยพี่วิน
ดี อันนี้คือมากี่คนนะครับ
ออกมาคนเดียวครับ
น่าจะไป
โอเคครับ
ก็จากที่รู้จักกันมานานเนาะคุณอาร์ตก็ได้เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ครับผมครับ
ครับ หนักนิดเบาหน่อยก็ช่วยกันเตือนคนในแก๊งบางครั้งถ้าอารมณ์ร้อนก็อยากให้เบาๆลง ถ้ามันสงบสติอารมณ์ไม่ได้ก็ยืนนิ่งๆเงียบๆไว้ก่อน ถ้าไม่อยากมีปากเสียง ไม่อยากให้ถึงขั้นต้องทะเลาะแล้วแตกหักกันออกไป ถ้ามีปัญหาภายในแก๊งสามารถคุยกันได้เลย มิดไนท์ไม่ใช่คนที่ต้องคุยกับใครลับหลัง ถ้าจะคุยคุยต่อหน้า ถ้าไม่พอใจก็คงต้องเจอกันห้องดำแล้วก็
โอเคครับ
ครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ส่วนตำแหน่งในแก๊งก็น่าจะรู้แล้วนะครับ มีอะไรก็ถามคนในแก๊งได้เลย อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวครับ ไม่อยากให้จะต้องมีเรื่องทะเลาะกันเนาะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
มีคนใส่กางเกงผิดสีครับบอส
ใคร
ปรับห้าหมื่นนี่คนนี้ครับใส่กางเกงผิดสีครับ
คอนคูเลยเราใส่กางเกงสีนั้นน่ะ
อยู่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  อยู่ร้านเสื้อผ้า
ใส่กางเกงฟันเทียครับ
เขามาจัดระบงระเบียบอยู่อยู่ไหนเองอะอยู่ไหนเราว่าจะไปวอร์โซนไปซ้อมเรา
ส่วนสาวๆ ตอนนี้ใส่สูทสิบห้าคนหลักอะ่ะ มีโมชิโซระนะคะ เดี๋ยวตำแหน่งต่อไปคนที่จะใส่สูทตอนนี้บอสกำลังดูอยู่สาวๆบอสอยากได้ อยากได้เพิ่มอีกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่สูทก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ใส่นะคะ ได้ใส่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเลือก สิบห้า คนหลักด้วย อยากให้ทุกคนเต็มที่กับมันมากๆ อยากให้ยืนพื้นกันไปเลย สิบห้า คน ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะไม่ถอดสูทให้ใครทั้งนั้น ยืนการว่าจะไม่ถอดสูทให้ใครทั้งนั้น อยากให้เป็นแบบนั้นมาก พอไปไหนใครๆก็จะรู้จากคุณว่าคุณอยู่ที่นี่ สู้ๆนะทุกคนเลยครับ ทุกคนเลยแหละ ทุกคนเลย เดี๋ยวไปที่วอร์โซนก็ได้ครับ เดี๋ยวไปแนะนำตัวให้อาร์ตแนะนำตัวกับทุกคนแล้วก็จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าแก๊งด้วย เผื่อแก๊งคุณใจหลับอาจจะมีอะไรไม่ตรงกัน อาจจะสังคมไม่เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าต่างแก๊งต่างมีสังคมเป็นของตัวเอง
โอเคครับ
โอเคครับไปไปวอร์โซนกันกันเลยก็ได้ครับ
ใช่นะ มีอะไรก็คุยกันเยอะๆนะ
คุยคุยนะคุยคุย
ไม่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 คุยกับสลิมหนวดครับผมโอเค
สลิมที่อะไรอาร์ต
ผมผมบอกไปแล้ว
ไปใส่นี่ก็ได้อาร์ตอาร์ตไปใส่อาร์ต
ไม่ไม่ฟัง
ไม่ใส่
แก๊ง
อาร์ตสลิมที่อาร์ต
แกงก็ได้ไป